เหมาะกับผู้หญิงทุกคน ใส่ได้หลากหลายโอกาส ซักแล้วสีไม่ตก แห้งง่าย ไม่ต้องรีบ นึกถึงชุดสวยคุณภาพดี ต้องพัชรานะคะ วันนี้รู้สึกอากาศดีดี อยากจะหมุนตัวสัก100 รอบอากาศไม่ร้อนรู้สึกสบาย พี่บิงรู้สึกไหมว่าวันนี้อากาศดีอะ
อากาศดีนี่ก็เลยจะทำน้ำผลไม้ทานเนี่ยกำลังหาผลไม้ซื้ออยู่เลยเอ้าคุณผู้ชมมาแล้วสวัสดีค่ะ
เอาเหรอ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมก็ขยับไปด้านนี้นิดนึงอ่ะ
ขยับไปให้ดูคือคุณผู้ชมหลายคนบอกว่าอุ้ยทำไมอยู่ตลาดน้ำวันนี้ไม่ร้อนได้ยังไง ไม่ต้องสงสัยค่ะที่เรารู้สึกว่าอากาศดีมันสบาย เพราะว่าชุดที่เราใส่อยู่ พัชราชุดเซ็ตนะคะ ชุดนี้คือเนื้อผ้านุ่มสบายไม่อบไม่ร้อนเวลาที่เราสวมใส่แล้วก็ขยับเขยื้อนได้เต็มที่ด้วย
คือชอบลวดลายแล้วก็ยังชอบความรู้สึกในการใส่ที่มันไม่ร้อนเนี่ยแหละแล้วก็อยู่เมืองไทยอ่ะเวลาไม่ได้อยู่ในแอร์อะคือน้อยมากเลยที่จะแบบทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่
ค่ะ ใช่